Give me your fight แท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กหน่อยคนนี้วัยรุ่นมากวัยรุ่นมากโอ้โห เก่งจริงเก่งจริงเก่งจริง ครับผม ก็จะบอกว่า แข็งแรงมากๆนะผมคุณยายถึงแม้ว่า จะอายุเยอะแล้วก็ตามแต่ว่าเต้นแข็งแรงมากจริง จ้า เนี่ย อะไรแล้ว ไปไม่ ครับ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  ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะ เหลี่ยมด้วย ด้านหลังอาจจะไปไม่ถึงนะครับผมแต่ว่าหัวใจผมส่งไปถึงแน่นอนครับผม นะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป อ่ะครับผมก็มาถึงเพลงสุดท้ายแล้ว นะครับที่ แห่ขันหมากเหรอ ไม่เป็นไรนะครับผมก็จริงแล้ว อยากจะร้องอีกหลายเพลงมากๆอีก3เพลง อยากฟังเพลงอะไร สามชาติ พี่ครับเล่น30เล่นเจ็บได้ไหมครับ คือนักดนตรีกลับบ้านแล้วครับผม พอดีผมตีกลองไม่เป็น อยากฟังหัวใจเพรียกหาแม่ดอกสาวอยู่ตอนเช้า แม่ดอกทองกวาว เย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ไม่มีหน้าซ่อนเร้น ที่มาคอยเช้าเย็นก็ยังไม่เห็น ดวงใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับความสามารถเฉพาะตัวครับผม คือเป็นคนที่ร้องเพลงได้หลายแนวอยู่แล้วนะฮะ น่ารักจังเลย แปลว่าอะไรครับ เป็นภาษาไทยฮะ คือผมเป็นคนรักภาษาไทยมากนะครับผมก็บางที อ๋อน่ารักจังเลยขอบคุณมากครับผมแปลออกแล้วแปลออกแล้ว อ่ะ นะครับเพลงสุดท้ายแล้วครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ ผมชอบมากๆแล้วก็ใครดูละครเรื่องเรือนแพไหมฮะ รู้ก่อนด้วย อ่ะไปฟังดีกว่าเพลงนี้ครับอยู่ในละครเรื่องเรือนแพครับผมเป็นเพลงที่รินร้องเอาไว้ ข้างๆหัวไหล่หัวใจครับผม ยังเต้นอีกเหรอ สุดยอดจริงๆครับคนนี้ พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่อยากคิด เกินเลยจนพลาดพลั้ง ก็มันเห็นว่าความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอให้กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากยังใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันจะสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ ก็ยินดีที่มาเจอกันทั้งที่วันนั้นเธอไปกับเขา เลยไม่กล้าจะเดาว่าเรานั้นลึกซึ้ง ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรหรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง มันค้างค้างคากับฐานะอย่างนี้ ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากยังใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันจะสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ แล้วฉันจะสำคัญ เท่าไรคิ ฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอ บ้างไหม ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร ไม่รักฉันเลย ข้างๆหัวใจ รักเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอบคุณนะฮะ ท่านภานุพงศ์นะครับผมทิพยเสวตนะครับผมนายกเทศมนตรีจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็คณะ ทีมผู้บริหารจากทีมรักเมืองเพรียวทุกท่านด้วยนะครับผมถ้าผิดขออภัยนะฮะก็ขอบคุณที่ให้เกียรติกันมามอบสุขให้แฟนชาวสระบุรีทุกคนวันนี้นะครับผมมีความสุขไหมครับ นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็สงกรานต์นี้ครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมขอให้ เล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับกันเดอะสตาร์ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอเมื่อไหร่ก็ยังรออยู่เหมือนเดิม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสบายดีนะฮะ
หล่อหล่อไม่ส่าง
รอไม่ส่าง
ครับผม
สงกรานต์ปีนี้กลับบ้านแบบ
กลับบ้านครับ
เหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามีงานที่สุพรรณบุรีพอดี
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ไปหาคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
ครับผม
ก็เอาเงินไปฝากคุณพ่อคุณแม่
ครับผม
เท่าไหร่ปีนี้ตั้งจ้า
คุณแม่นะครับคุณตาคุณยายทุกคนที่เป็นผู้มีพระคุณของเราขอพรท่านในการดำเนินชีวิตต่างๆในวันข้างหน้าของเราต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเมาไม่ขับอย่าประมาทด้วย
จ้า จ้า
ครับผม
ไม่เอาไปกันดื่มไม่ขับ
ดื่มไม่ขับคือตอนนี้เนี่ยมีกฎหมายใหม่คือคนในรถดื่มก็โดนจับแล้วเหมือนกัน
โดนหมด
ครับผม
โดนหมดเลย
ดื่มไม่ขับตำรวจไม่จับกลับปลอดภัย
อ่ะวันนี้ขอบคุณกันมากๆนะฮะเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ครับผม ขอบคุณครั
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
บ เจอกันใหม่นะครับ
เอาละครับความบันเทิงเรายังมีอีกจากเทศบาล